ดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ ตอนหนึ่งลงไปแล้วตอนหนึ่งอันนี้ตอนสอง ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางค่ะเพื่อนๆพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้สนับสนุนการพนันด้วยค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ เด่นตัวเดียวกันนะพี่น้องเด้อ ทั้งตัวบนบวกล่าง สามตัวโต๊ดมี10ชุดเหมือนกันค่ะ869 862 863 892 893 692 693 623 623 9 9 2 3 8 2 3 2 4 5 2 4 5 10 ชุดค่ะพี่น้อง เน้นให้เป็น อันนี้ก็เด่นให้3กับ4ขึ้นนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ เด่นไปที่3กับ4ตัวนี้กระพริบนะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็กระพริบ ลูกน้องก็อยากออกเอ้า ลูกน้องก็อยากออกมาหา ทำอะไรไม่ได้เลยลูกน้องก็ได้ เน้นไปให้ที่3เลยพี่น้องเด้อ แนวทางนะคะแนวทางไม่ชอบก็ดู เพื่อความบันเทิงค่ะพี่น้อง ไม่ได้เสียค่าใส่ใจ ลงให้ฟรี ขอบคุณ FC ที่ชมคลิปให้ ติดตามไว้ค่ะเพื่อนๆพี่น้องทั้งหลาย หวยเป็นเพียงแนวทางค่ะ สูตร อันนี้เป็นโตโตดเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้ปักหลักนะจ๊ะโตดเคยเข่าเรื่อยอยู่แต่เป็นโตดพี่น้อง3ตัวเนี่ย โตดเอาโลด อย่างละ5 บาท 10 บาท 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100เดียวเองค่ะพี่น้อง100เดียวได้800 900โอ้เอาแล้วเนาะ เสี่ยงแล้วเหรอเว้ยเนาะเงิน100เดียว อันนี้ก็ บ่หลายอันนี้ก็ได้ จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ แคปหน้าจอจ้า อันนี้ก็สูตรลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่เด้อนี่เด้อลงไปแล้วจ้าอันที่ว่าขีดให้นี่ก็เด่นคือกันเด้อ มีหาหางคือกันสูตรหนึ่ง อันนั้นก็สูตร อันนี้ลงทรงที่หนึ่งอ่ะลงที่หนึ่งอันนี้ลงที่สองเด่น2กับ3เด่น2กับ3เน้นมาให้ที่3นี่อันสูตรที่ลงไปแล้วนี่ค่ะเน้นมาให้ที่3ที่3ก็มีจักคู่ล่ะ3กับ2อันนี้ก็2อันนี้ก็3อันนี้ก็2อันนี้ก็2ตัวนี้ก็แม่นให้กันล่ะพี่น้องอันนี้ก็2 2 3นี่ละ1 2 3 4 5 6อันนี้ก็ลงไปแล้วเน้น2กับ3ตัวนี้ก็2แต่บ่ได้ลงเด้อพี่น้องเด้อ1 2 3 4 5 6นั่นล่ะพี่น้อง6เน้นให้6อัน อันนี้ก็หาชุดคือกันพี่น้อง แคปหน้าจอรถค่ะ เด่นที่2กับ3ตัวนี้ก็เด่นที่3กับ4ค่ะพี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะฝากติดตามในเด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้า คลิปใหม่มาก็เจอเลยค่ะเพื่อนๆพี่น้อง FC ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ